สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับปุ้ยอีกแล้ววันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้ ปุ้ยแฟนและแม่ย่ากับพ่อปู่จะพากันไปทานข้าวที่บ้านน้องสาว แฟนของปุ้ยนะคะ นี่เราเตรียมของเตรียมอะไรใส่รถ เอาหมาไปด้วยค่ะ ปุ้ยจะพาไปชม บ้านที่ทำขึ้นมาใหม่ของน้องสาว สวยมากค่ะทุกคน ปุ้ยจะพาไปชมนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ตามกันไปดูนะคะว่าจะสวยแค่ไหน ไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านน้องสาวแฟนแล้วนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะคะทุกคน นี่คือตัวบ้านข้างนอกนะคะทุกคน ช่วงยามเย็น นี่ค่ะ นี่คือ ช่วงลงจอดรถและช่วงหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นบ้านสองชั้น สวยๆค่ะ หลังนี้ประเมินราคาไม่ได้ค่ะ คิดว่าน่าจะแพงมาก ค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม <laughs> ไม่ยาก นี่ค่ะ ดู สวยงาม ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านน้องสาวแฟนแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ เป็น ทำใหม่เลยนะคะทำบ้านใหม่เลย อันนี้คือบ้านหลังเก่าของ น้องสาวแฟนนะคะ ตรงนี้คือเป็นที่แปลงเดียวกัน แต่ คือเขามาทำแยก อีกหลังหนึ่งคือหลังนี้ขายค่ะ ขายไปแล้วเนาะ คือขายแต่ว่าเขาก็จะเอา บ้านเก่าเนี้ยรื้อทิ้งให้หมด เขาเอาแต่ดินเท่านั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเข้าไปชมนะคะ เป็นบ้านมือหนึ่ง ซึ่งทำขึ้นเอง แล้วก็ อะไรนะเขาเรียกว่า คือความคิดดีไซน์ เขาไปดูบ้านหลาย ๆ หลังเขามาดีไซน์เองเนาะ นี่ค่ะ เข้ามาข้างในก็จะเจอนี่ค่ะ บ้านก็อาจจะยังไม่เรียบร้อย เพราะว่าเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่นานนะคะ นี่ค่ะ อาจจะรกๆหน่อยเนาะเพราะว่า ยังจัดอะไรไม่ลงตัวดู อันนี้คือโรงจอดรถนะคะ ก็จะมีของเยอะแยะ ของพวกนี้คือเอาน้องสาวแฟนก็จะขายออกไปเรื่อยๆ คือขายให้มันเหลือน้อยลงไปเนาะ เป็นพวกของใช้เนาะ นี่ค่ะ รอขายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชม อันนี้คือห้องซักผ้า อาจจะรกๆหน่อย นี่คือห้องซักผ้า เครื่องซักผ้าและตู้อบนะคะ ตู้อบคืออบให้มันแห้งเลย นี่ค่ะ ข้างในนี้ก็จะเป็นที่เก็บ พวกของใช้ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นพวกของใช้ต่างๆ ข้างล่างก็เช่นกันค่ะ นี่คือปุ้ยอยากโชว์ตรงนี้มากเลย คือแบบโคตรเลิศอ่ะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นทำไมถึงว่ามันติดกับอันนี้เลยนะ คือถ้าเราจะดูดฝุ่นใช่ไหมเราก็เปิด หรือเปล่า เปิด อันนี้คือไม่เคยใช้ แล้วมันก็จะมีนี่ค่ะ เวลาเราจะดูดฝุ่นเราไม่ต้องยกมา เราแค่เอาแค่สาย เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูดฝุ่นนะ อยากจะโชว์มากเลย นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ เราก็เอาท่ออะไรมาเสียบเนาะ มันก็จะดูดไปเรื่อยๆ ห้องต่อไปนี้ก็คือเป็นห้องนอนเหมือนกันค่ะ บ้านหลังนี้จะมี 4 ห้องนอนนะคะ 3 ห้องน้ำ นี่ค่ะ นี่เป็นห้องนอนคือยังไม่มีอะไรนะคะ คือเป็นโล่งๆอย่างนี้เลย คือยังไม่มีอะไรมาใส่ อันนี้คือน้องสาวแฟนจะทำให้ถ้าพ่อปู่ปุ้ย หรือแม่ย่าปุ้ยคนใดคนหนึ่งที่เสียก่อน อีกคนนึงก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ บ้านพ่อปู่แม่ย่าก็จะขายนะคะ คือเนี่ยคือทำรอไว้ตอนนี้ท่านก็แก่มากแล้วนะคะ อันนี้คือห้องน้ำคือกว้างมาก เสียงก็จะก้องๆหน่อยนะคะ คือกว้างมากทั้งกว้างทั้งสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนี่ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะดู ตอนเปิดคลิปแรกปุ้ยอาจจะปากซีดๆหน่อยนะ เปิดยังไงอะเปิดยังไงอ๋อเปิดอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นที่เก็บของอิปาถะนะคะ นี่คืออยากโชว์ นี่คือใหญ่มากห้องอาบน้ำโอเคค่ะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะคะ นี่ก็คืออารามนะคะ ติดทุกบ้านก็ต้องมีติดค่ะ ห้องต่อไปค่ะก็คือห้องเก็บของนะคะ เป็นเก็บพวกแจ็คเก็ตอะไรต่างๆ ใน เยอะมาก อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของเช่น ปุ้ยพาชมครัวอีกครั้งนะคะ มันก็จะรกๆหน่อย นี่ค่ะ ครัวสวยมาก รกหน่อยนะคะ นี่ มีเตา มีไมโครเวฟ มีเตาอบนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นซิงก์ก็จะรกๆหน่อย เพิ่งล้างจานเสร็จนะคะ โอเค ภาพโดยรวมก็จะสวยมาก สวยสวยค่ะทุกคน รกมาก <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ แบบครัวมีบาร์ชอบ ปุ้ยชอบมาก แต่ตอนนี้ข้างบนรก เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะรกๆหน่อย คือเรากินข้าวเสร็จแล้วล้างถ้วยล้างจานแต่ยังไม่เก็บนะ เลิศค่ะ กำลังจะทำอาหารอบแฮมนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน นี่ก็คือห้องครัวอีกเช่นกันค่ะ นี่ สวยงามค่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็น้องสาวแฟนนะคะ นี่คือ ห้องเก็บของคือเยอะมาก <coughs> นี่ก็ห้องเก็บของ สวยงามสวยงามค่ะ โอเค ไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ
Lunch, I was always
ห้องนี้คืออยากนำเสนอมากค่ะทุกคน
And that's why what time we get here 11, okay.
นี่ คืออยากนำเสนอมาก
Last night.
เป็นห้องดูหนังนะคะทำห้องดูหนังนะคะ จอเบลเลอร์เลยค่ะ อันนั้นก็เป็นม่านทึบนะคะ เราก็อันนี้ตอนนี้คือยกขึ้น ถ้าเราจะดูหนังเราก็เอาลงนะคะ แล้วก็นี่คือไฮเทคมากทุกคน นี่คือแบบปุ้ยก็ไม่อยากเปิดเนาะ ดูชาร์จเชิร์ตอะไรได้หมดเลย ดู นี่ คือนั่งสบายนั่งดูหนังสบายมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่เราตั้งต้นคริสต์มาสไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็จะรกๆหน่อยนะ นี่คือห้องนั่งเล่นค่ะ ทานข้าวอะไรก็มานั่งตรงนี้นะคะ นี่ สวยงามค่ะ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ
No.
ฝั่งทางนี้ก็โต๊ะทานข้าวค่ะ
Can we put the other oven on?
นั่งได้ 6 คน
On warmer?
ฝั่งนู้นก็จะเป็นระเบียงค่ะ
Well, just on a low setting.
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันค่ะ ข้างบนก็สวย โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ เราแพนกล้อง ดูค่ะ ติดไฟสวยงามมาก นี่
Where go? Upstairs.
นี่ค่ะ
Low, low, low.
สวยงาม
That's all right. It'll be fine. Run you fine. Go.
เดินขึ้นมาห้องแรกเราจะเจอเป็นออฟฟิศนะคะ น้องสาวแฟนก็จะไว้ทำงานค่ะ ห้องนี้เนาะ จะไม่ส่องดูอะไรมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ เนี่ยเก็บของ เก็บพวกผ้าปูที่นอน ผ้าเช็ดตัวอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนของน้องสาวแฟนนะคะ นี่ก็จะรกๆหน่อยเป็นผ้าเช็ดตัวผืนอะไรก็ว่ากันไป เราจะไปดูห้องน้ำค่ะ ตรงนี้คือไฮเทคมากเลยเนี่ย คือเมื่อกี้เขาเห็นเปิดตรงไหนอะนี่ไงเออ นี่ไง คือสวยมากทุกคน คือแบบ อยากได้ไปติดบ้านเลยอะเนอะแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำคือ ดู เปิดไฟ ดูค่ะ คือเลิศเหมือนอยู่โรงแรมยังไงอย่างนั้นเลย ดูสิห้องอาบน้ำนะคะ นี่ห้องอาบน้ำคือเลิศมาก นี่ค่ะ คือสวย ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ปุ้ยเปิดไฟก่อนอ๋อเนาะ
Sensor.
อ๋อเซนเซอร์โอเค อ๋อมันเป็นเซนเซอร์ไอ้เราก็โง่เนาะเออมืดแว่โอเค ดูไฮเทคมาก เราก็โง่ตั้งนาน อันนี้คือเป็นห้องเก็บเสื้อผ้านะคะ ของก็จะเยอะๆหน่อยค่ะดู นี่นี่มีตุ๊กตาด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ มาห้องถัดไปค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งคือบ้านหลังนี้ ห้องน้ำเยอะมาก นี่ ห้องน้ำเยอะมาก ดูค่ะ นี่ก็คือชอบมากเลยอ่ะ นี่ไง นี่ไง คือแบบชอบมากแล้วมันแบบอย่างนี้ได้ด้วย คือแบบ อย่างนี้ได้ด้วย เลิศ คือแบบสุดยอด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ คือสวย บอกเลย อันนั้นก็จะเป็นเก็บของอิปถะอะไรก็ว่ากันไป โอเคค่ะ ไปดูห้องใหม่กัน ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องของหลานสาวนะคะ หลานสาวนี่ คือห้องนอน ข้างนอกก็จะชมวิวได้ ส่วนวิวตรงนี้ยังไม่ต้องไปดูมัน เราไปชมวิวนู่น เห็นดอกไม้แดงๆไหมคะ นั่นแหละ เราชมวิวตรงนั้นนะคะ มันก็จะมีตกแต่งต้นคริสต์มาส อันนี้ก็จะเป็นวันนี้คือวันแกะของขวัญ เขาก็จะเอาของขวัญมาไว้เตียงนอน คือยังไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องว่ารกนะคะ คือวันนี้คือเป็นวันยุ่งของทุกคนเนาะ ส่วนอีกห้องนึง อีกห้องนึงก็จะเป็นห้องของหลานชายค่ะ อาจจะไม่เรียบร้อย ปุ้ยจะไม่พาเข้าไปนะคะ คือแบบห้องของผู้ชายอะเนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้อะ นั่นแหละ คลิปนี้ปุ้ยก็พาชมบ้านแล้วนะคะ